สวัสดีครับ <coughs> ครับ การเมืองไทยคุยกับใครเป็นได้ยี้ <coughs> แล้วอย่างนี้การเมืองไทยจะแบบไหน นักการเมืองในตำนานการเมืองไทย จะยังไงจะอย่างไรให้ติดตาม ฆ่าแผ่นดินกินเบี้ยหลวงน่าห่วงสุด หากไม่ยอมที่จะหยุดทำหยาบหยาม แล้วหันกลับมาทำจริงสิ่งดีงาม <coughs> มีสติไม่วู่วามทำตามใจ ขอแค่มีสี่ข้อก็พอแล้ว ความขยันเดินนำแถวอย่างสดใส ความซื่อสัตย์เคร่งครัดมีวินัย สองข้อแรกยิ่งใหญ่ขอให้มี สามประหยัดไม่ฟุ้งเฟ้อหรือหละหลวม ขอให้สร้างภาพรวมมีศักดิ์ศรี ข้อสุดท้ายความอดทนจะต้องมี ปฏิบัติหน้าที่อย่างตั้งใจ เหมือนเมืองไทยคุยอะไรใครก็ยี้ มันดูเหมือนว่าไม่ดีและไม่ไหว ผู้ทรงเกียรติในสภาว่าอย่างไร คงไม่ใช่อยู่อย่างไทยสบายแฮ ทุกภาคส่วนองค์กรต้องย้อนคิด ต้องทบทวนถูกผิดเพื่อปรับแก้ ต้องตระหนักใดบกพร่องต้องดูแล เห็นผิดธรรมต้องกล้าแก้อย่าแคร์ใคร ครูเล็กลำปางวลกรออนไลน์ ดอกไม้ที่กล้าสู้แสงตะวันก็จะมีสีสันนั้นสวยสด คนที่ต่อสู้ปัญหาอย่างทรหดก็จะมีอนาคตที่งดงาม เพราะอยากดีจึงมีทุกข์ เพราะอยากดีจึงเปรียบเทียบ เพราะอยากดีจึงอิจฉาริษยา เพราะเราเกิดมาบินวาสมีบุญวาสนาไม่เท่ากัน จะชิงดีชิงเด่นกับคนอื่นไปเพื่ออะไร จงพอใจในสิ่งที่ตนมีและชื่นชมยินดีในสิ่งที่ตนได้ ชีวิตก็จะมีความสุขไร้ทุกข์กังวลนะครับ